แบรนด์ Clinique นะคะเอ่อเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกาค่ะ
อือฮึ
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ
อือฮึ
คิดค้นขึ้นโดยแพทย์ผิวหนัง และด้วยหลักการที่บอกว่าแบรนด์นี้จะต้องปราศจากน้ำหอม แล้วก็ผ่านการทดสอบการแพ้
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งหลักการนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยในการคิดค้นผลิตผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ที่ที่เราจะนำมาจะจำหน่ายอะค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดผู้บริโภคคนใดใน เจ็ดพันสองร้อย ครั้งที่เราเทสนะคะ เกิดอาการแพ้เราต้องไปคิดค้นใหม่เลยค่ะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่บอกว่า
อือฮึ
allergy tested หรือการผ่านการทดสอบการแพ้คืออะไร
อือฮึค่ะหลังจากมาทำตลาดในเมืองไทยผลตอบรับเป็นไงบ้างอะคะ
เราทำตลาดเมืองไทยมาเราอยู่มาก็เกิน ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
อือฮึ
ก็ ผู้บริโภคให้การตอบรับแบรนด์ Clinique เป็นอย่างดีมากเลย
อือฮึ
เพราะว่า ให้ความเชื่อมั่น แล้วก็อยู่กับแบรนด์เหนียวแน่น มีความรักแบรนด์ จากที่ดิฉันทำทำแบรนด์นี้มา สิบห้า ปีแล้วเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกผูกพันกับลูกค้า แล้วก็เพราะลูกค้ารักแบรนด์มากค่ะ คือ Clinique เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นแบรนด์ที่มีครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่า treatment makeup หรือว่าน้ำหอมเราก็แอบมีอยู่
อือฮึ
<laughs> แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเข้ามาในแบรนด์นี้ก็ได้ครบหมดเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็ จัดเต็มเลยค่ะ
อือฮึถ้าพูดถึงจุดขายอะคะ
จุดขาย
ของคลินิกอือฮึ
สิ่งที่ลูกค้าคิดถึงแบรนด์นี้คิดว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นโดยแพทย์ผิวหนังเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้
อือฮึ อืม อือฮึ
เป็นแบรนด์ที่มีราคาเข้าถึงได้
ค่ะ
แล้วเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพ
อือฮึ
มีประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้จริง ในแบรนด์ Clinique เนี่ย
อือฮึ
มีผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะ ในไลน์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคเยอะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวขั้นพื้นฐาน
อือฮึ
ที่เราเรียก กันสั้นๆว่า three step ซึ่งมี มีสบู่ มีโลชั่นเช็ดผิว
อือฮึ
แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ ตัวต่อมาที่ที่ดังมากๆเลยคือ Repair Band Laser Focus ซึ่งเป็นเซรั่มสำหรับ
อือฮึ
aging สำหรับผิวที่
อืม
มีริ้วรอย
อือฮึ
อีกอันนึง อีกตัวหนึ่งที่เพิ่ง launch มาปีที่แล้วเอง อชื่อ Even Better Clinical ตัวนี้จะเอาไว้ดูแลสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอหรือกระฝ้าต่างๆที่เกิดขึ้น
อือฮึ
สามสี่ ตัวนี้ก็ดังมากๆเลย
อือฮึ
<laughs> ยังมีอีกเยอะ
เยอะมากใช่ไหมคะอือฮึ
เยอะมากแล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ซึ่งนั่นหมายถึงการนำเข้าของเทคโนโลยี
อือฮึ
ที่เปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดยั้ง
อือฮึ
เราถ้ามันมีเทคโนโลยีตัวใหม่ๆ
ค่ะ
ที่จะสามารถตอบโจทย์
อือฮึ
ผู้บริโภคได้ แล้วก็ ให้ผู้บริโภคได้รับความพึงพอใจเราก็จะนำเข้า
อือฮึ
เราก็จะสามารถเราก็จะผลิตขึ้นมาค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็ไม่ได้หมายความถึงแค่เฉพาะทรีทเมนต์หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอย่างเดียวนะคะ ก็จะต้องมีพวก foundation หรือครีมรองพื้น
อือฮึ
แล้วก็ makeup ที่ทำให้ความสวยของผู้หญิง
อือฮึ
ครบ
อือฮึค่ะแล้วถ้าพูดถึงฐานลูกค้าของเราอะคะ
ฐานลูกค้าของเรา
อือฮึเราจับกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอือฮึ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้เหมาะกับลูกค้าทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
เพราะว่าแต่อยู่ที่ว่าฐานลูกค้าที่จะเข้าถึงเราได้หรือว่า
อือฮึ
มีกำลังซื้อ
อือฮึ
ก็จะอยู่ในวัยประมาณตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึง ห้าสิบ
อืม
เนี่ยก็จะเป็นวัยที่ที่เรามีฐานข้อมูลลูกค้าที่เยอะที่สุด แล้วก็มีอยู่ทั่วประเทศเลย
อือฮึ อือฮึ
มีทั้งเพศหญิงและเพศชายผู้ท่านผู้ชายอาจจะน้อยหน่อย
อือฮึ
แต่ว่า
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เป็นลูกค้าที่ที่ที่มีอยู่ประมาณ เป็น สองแสนรายที่เรามีรายชื่ออยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงว่าที่ผู้ชายว่ามีน้อยถ้าสัดส่วนเทียบกับผู้หญิงนี่ปัจจุบันประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วคิดว่า
อือฮึ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายไทยนะคะ
อือฮึ
ยังยังสามารถที่จะไปได้อีกค่ะ
อือฮึ
แค่ จะ ก็ว่าการดูแลผิว
ค่ะ
ของผู้ชายไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ต้องอายต่อไปแล้ว
อือฮึ
บางทีผู้ชายไทยชี้ว่าการดูแลผิวเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องผู้หญิงอะจริงๆไม่ใช่เป็นเหมือนเราแปรงฟันค่ะเราต้องดูแลสุขภาพฟันเหมือนแปรงฟันเราต้องดูแลสุขภาพผิวก็
อือฮึ อือฮึ
ก็คือการดูแลผิว
ค่ะเราก็ได้สาระความรู้ดีๆเนาะแม็กจากผู้ประกอบการแล้วก็การเลือกผลิตภัณฑ์ให้กับ
ใช่ ที่เหมาะกับผิวหน้าอ่า
ใช่เหมาะสมกับผิวหน้าของเราแล้วก็ที่เราให้ดูไปนะคะว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากน้ำหอมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆที่มีผิวหน้าที่แพ้ง่ายเนาะ
ใช่ ใช่บอบบาง อย่าใช้เครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวหน้า
ใช่ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะเป็นช่วงธุรกิจดาราค่ะ
ค่ะ ใช่
วันนี้นะคะเราจะพาไป พบกับธุรกิจดาราคนไหนนะคะต้องอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าให้ดีนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะช่วงธุรกิจดาราวันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ของดารา
อ่า ธุรกิจตัวไหน
ธุรกิจมาแนะนำกันอีกแล้ว
ตัวไหนเอ่ยนะ
อ่าวันนี้เป็นไอศครีม
ฮะไอศครีม
ใช่เคยได้ยินไหมคะไอศครีมทอดของคุณตีดอกสะเดา
อ๋อเคยได้ยินนะคะเพราะว่ามันมีสโลแกนที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยทานแล้วอร่อยขึ้นตาเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่สโลแกนว่าอะไร
ขึ้นตาเลยค่ะคุณผู้ชม
เออ
ใช่แล้วค่ะไอศครีมของคุณตีดอกสะเดาเนี่ยนะคะก็เป็นไอศครีม homemade ค่ะ
homemade ก็หมายถึงว่าทำเองที่บ้าน homemade
ใช่ ใช่ ไม่ใช่นะ
อะยังไงเอ่ย
ไอศครีม homemade นี่เขาหมายถึงว่าเหมือนทำขึ้นมาเองอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปก๊อปแบรนด์คนอื่น
ไปก๊อปแบรนด์หรือว่าไปซื้อสูตรมาก็คือเป็นแบบว่า
ใช่ ใช่ก็คือเป็น
คิดค้นมาเอง
ใช่คิดค้นมาเองเลยก็จะมีอยู่หลายรสชาติด้วยกันนะคะแต่ว่าชื่อธุรกิจของคุณตีดอกสะเดาเนี่ยเป็นชื่อไอศครีมทอดตีดอกสะเดานะคะ
อืม อืม อืม
มีชื่อธุรกิจว่าตีดอกสะเดา Fry Ice Cream
โอ้ชื่ออินเตอร์อยู่นะ
อืม ใช่ แต่ว่าธุรกิจของเขาเนี่ยนะคะเริ่มด้วยการที่ทำธุรกิจเกิดจากการประกอบอาชีพตลกเออแล้วรู้สึกว่า
เออ อืมใช่เพราะว่าปกติเขาเป็นตลกนะ
ใช่มันรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่โอเค เออแบบไม่แน่นอนอะไรอย่างนี้บางครั้งก็แบบรายได้นะก็อาจจะไม่พอ
อืม ก็แบบว่า แบบถ้าเกิดมีงานก็มี่รายได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าช่วงไหนไม่มีงานรายได้ก็หดหาย
ใช ใช่ ใช่ ใช่ฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยจะทำยังไงดีถึงจะแบบว่าเออช่วยตรงนี้ได้แบบเหมือนธุรกิจ
เออ มีรายได้เสริม
ดารานะคะก็ มีธุรกิจกันเยอะแยะอ่าแต่ว่าเขาก็เลยเลือกที่จะทำไอศครีมทอดขึ้นมา
เออนะ อ๋อไอศครีมทอด
ใช่ก็คือเขาบอกว่าตอนนั้นนะคะเขาได้ทำไอศครีมทอดกับมาแล้วก็มานั่งคุยกับแฟนว่าเออเนี่ยเราเชื่อว่ามันน่าจะขายได้นะ
เออลองทำใช่ไหม
ใช่ไอศครีมธรรมดามันก็ดูแบบเออยังไงอยู่
ลองทำ ธรรมดาไปแล้วก็แบบว่าใครๆก็ทำได้
ใช่ ใช่ แต่ว่าไอศครีมทอดเนี่ยพอเขาก็มานั่งคุยกันแล้วว่าเอ้ยเขาก็ไม่แน่ใจว่าร้อยคนเนี่ยจะถึงสิบคนหรือเปล่านะที่จะรู้จักไอศครีมทอด
ที่รู้จักไอศครีมอ๋อ
เออเขาก็เลยมากังวลอยู่ตรงนี้อืมแต่ว่าพอเหมือนว่าเริ่มทำไป
เออ ทำไปเรื่อยๆนะ
ใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคนะใช่เพราะว่าแบบว่าเหมือนเพื่อนๆที่เป็นดาราตลกอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า
จับทางถูก เขาก็บอกว่ามันโอเคตอบรับด
ใช่
ี
ใช่แล้วเขาก็ยังมีธุรกิจแฟรนไชส์นะคะที่สามารถขายส่งไปให้แบบว่าลูกค้าอีกต่อหนึ่งได้ด้วย
อ๋ อ โอ้ work มากๆเลยนะคะแนทก็คือ
อ่า ใช่น่าสนใจไหม
มันมีหลายสาขาด้วยและทำให้เราสามารถเนี่ยสะดวกสาขาไหนก็ลองไปหาชิมสาขานั้นได้
ใช่ ใช่ค่ะมีอยู่ประมาณร้อยเก้าสิบห้าสาขาเลยทีเดียว
โอ้ เยอะมากเลยนะคะแนท
ใช่ ค่ะแล้วก็
อืม
คุณสมบัติของแบบผู้ลงทุนเนี่ยที่สามารถลงทุนได้อะเนาะ
อืมก็ต้องแบบว่า
อ่าตามที่เขากล่าวมาก็ต้องแบบว่า
มีใจรักค้าขายอยู่แล้วปะ
ชอบ ชอบการค้าขายใช่มีใจรักในการค้าขายนะคะก็มีเงินที่ต้องลงทุน
เออ แน่นอน เออ
อืมพูดถึงในเรื่องของเงินลงทุนเนี่ยเออเราก็แบบว่าต้องมีเงินที่แบบพอสนับสนุนให้แบบว่าเพียงพอต่อการที่จะรับของแต่ละครั้ง
แต่ละล็อตเข้ามานะ
ใช่ใช่
จริงๆเขาบอกว่ามันก็เป็นแบบไม่ยุ่งยากเลยนะไอศครีมทอดเนี่ย
ใช่ไอศครีมเนาะอ่า
ก็คือแบบเขาทำส่งเป็นลูกสำเร็จรูปไปแล้วไง
ใช่
แล้วก็ส่งไปให้ตัวแทนร้านค้าจำหน่ายพวกแฟรนไชส์ต่างๆ
อืม อ่ะฮะ
แล้วก็สามารถแกะห่อไอศครีมออกมาทอดได้เลย
ใช่
เออ
มันก็ไม่ยากใช่ไหมเออเพียงแต่ว่าเขาแบบก็ไม่ได้แบบคิดค้นเองด้วยไงลูกค้าที่จะมารับแฟรนไชส์ต่อไปถูกปะ
ง่าย ใช่ไม่ยากก็มันก็ work ด้วย อืม
เออมันก็สะดวกสบายแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งด้วยนะคะ
สะดวกสบาย ใช่
ค่ะ ต่อไปเนี่ยทำเลที่ตั้ง
อ่ะทำอะไรที่ต่าง
เออก็เกี่ยวนะ
มันก็เกลียดนะบางทีบางคนไปเปิดอยู่ที่ร้านห่างไกลผู้คนอันนั้น่
อืม ใช
ก็ไม่ work ป่ะจะให้ขายดีแต่ว่าไม่มีคนเดินผ่านมา
เราต้องเปิดแบบใกล้ๆโรงเรียน
ใกล้ๆโรงเรียน
สถานศึกษา หรือว่าแบบเออ
เด็กๆนะเด็กๆชอบทานไอศครีมกันยุค่นี้
ใช เป็นอะไรที่แบบว่าขายดีนะแต่ว่าส่วนตัวแนทก็ชอบทานไอศครีมนะคะ
เออ ขายดี
แต่ว่า
ชอบทานไอศครีม
แต่ไม่ใช่ไอศครีมทอดอะ
ยังไง อ่ะเป็นไอศครีมธรรมดาใช่ไหมนะ
ใช่ไอศครีมธรรมดาแบบไอศครีมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ว่าบวยชอบอีกแบบนึงนะเป็นไอศครีมเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเอาน้ำเฮบูบอยอะใส่หลอดอะไอศครีมแท่งไอศครีมหมุนน่ะ
อ๋อเขาเรียกไอศครีมโบราณบวย
อ๋อไอศครีมโบราณเหรอเออมันก็โบราณจริงๆนะ
เออ เขาจะเอาแบบว่า น้ำแดงน้ำเขียวแฟนต้า
น้ำเขียวน้ำส้มโค้กอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาหยอดหยอดหยอดลงไปใช่ไหมแล้วก็หมุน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 
หมุนหมุนเรามันแข็งนะ
เออ
เออใช่จริงๆอันเนี้ยก็แบบว่าสามแท่งสิบบาทเองถูกด้วยอร่อยด้วย
ใช่ ถูกมาก เด็กๆชอบทานกันมากเลย
เออ ใช่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับ่
ใช
เอ่อคุณผู้ชมทางบ้านคนไหนที่แบบว่า ไม่มีเวลาไปขึ้นห้างเนาะเออหรือว่างบประมาณจำกัดอะไรอย่างนี
อืม ใช่ แล้วก็จุดเด่นนะคะของไอศครีมตีดอกสะเดาเนี่ยก็คือเป็นไอศครีมที่นำไปทอดได้โดยไอศครีมยังคงความแบบเป็นไอศครีม
้ อืม ความเออเป็นไอศครีมอยู่ไม่ละลาย
คือไม่ละลายนั่นเองใช่แล้วก็แบบว่าขายง่าย
ขายง่าย
ไม่ยุ่งยากต่อการแบบว่าทำอะไรต่างๆนานาที่มันดูแบบยุ่งยากเนาะ
อืม
สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำสำหรับเรื่องไอศครีม
ไอศครีม
ของคุณตีดอกสะเดาหรือว่าจะเป็นเรื่อง
อ่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่พ่วงที่เราพูดกันไปในช่วงแรกก็คือ Beauty Corner อ่าว่าแพ้เครื่องสำอางอะไรอย่างนี้
ว่าถ้าสำหรับว่า ใครที่แพ้เนาะ อ่า
มันแบบว่าส่งผลยังไงแล้วผลิตภัณฑ์ที่เรานำให้มาเนี่ยก็คือทำมาจากธรรมชาติเออไม่ไม่แพ้
ธรรมชาติ เออแน่นอนว่าสาวๆที่มีผิวบอบบางนั้นก็ไม่แพ้นะใช้ได
ใช่ ใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
้ อืม
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรารายการผู้หญิงอยากสวย
ก็หมดเวลาลงแล้วนะน่าเสียดายจัง
จบหมดเวลาลงแล้ว ใช่ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ